ต้องมีสวิตช์ ญาติโยมขาไม่ค่อยดี ขึ้นไม่ได้บอกมาไม่ได้เลยโยมคนแก่ๆนะขาไม่ดีก็เลย เรามีคนบริจาคให้เราก็เลยสร้างกันดีกว่างั้นนะ พวกไวยาวัจกรเขาเป็นครูเกษียณทั้งนั้นเขามาช่วยกัน ก็คนที่จะได้ขึ้นสะดวกมาทำบุญกัน ก็เลย คิดสร้างขึ้นมาก็มีคนบริจาคให้ ก็เลยทำขึ้น ขึ้นศาลา ขาดีก็ขึ้นได้ทางโน้นทางนี้ก็ได้ ของหนักๆบางทีก็ขึ้นได้นะ100 โลมันเป็นพวกลิฟต์ไม่ใช่ถึงกับลิฟต์ดึง
เขาบอกแม่เขายังอยู่เขาอยากให้แม่เขาทำบุญ
คนที่บริจาคคือแม่เขายังอยู่ขาไม่ค่อยดี86 87แล้ว เขาก็เลยบริจาคให้มาลองไปดูได้ นี่คนบริจาค แล้วต้องออกปิดมันจะหยุด ต้องปิดประตูก่อนงั้นมันไม่หยุด มันก็จะร้องเรื่อย ก็ เป็นความสำคัญแม่เขาจะได้มาทำบุญด้วย วันพระวันอะไรสำคัญแล้วก็จะมากัน ก็คือใช้เยอะวันเวลาทำบุญ ทุกวันพระก็จะทำบุญทุกวันพระที่นี่ ตลอดปี ถ้าวันสำคัญเนี่ยเต็มหมดเลยคนนะ ตลาดเนี่ย ก็เลยทำให้ความสะดวกแก่ญาติโยมเนี่ยมีอะไรแล้ว ก็น่าจะใช้สีทอง แต่ถ้ามีไฟเปิดส่งบ้านเรา มีอะไรแล้วคิดได้แค่นี้แหละ ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ใกล้ๆแล้ว
แล้วนั้นมันก็ใช้น้ำแรงตัวเองไปขึ้นข้างบนอีกครั้งหนึ่งครับ เขาก็หาวเวลาลงเขาใช้น้ำหนักตัวเอง ใช้น้ำหนักตัวเองโดยที่ ไม่ได้ใช้แรงไฟฟ้า
แล้วถ้าต้องปิดถ้าไม่ปิดจะลงไม่ได้
ปิดเลยลงเลย มันจะช้านิดหนึ่งเวลาลงเพราะว่าใช้น้ำหนักตัวเอง เวลาไฟดับก็ไม่ต้องกลัว เวลาไฟดับปุ๊บมันก็จะลงมันเองเพราะว่า มันใช้น้ำหนักตัวเองแต่เวลาขึ้นใช้แรงดันใช้ไฟ19 โวลต์อะไรประมาณนี้ แต่เวลาลงถึงช้าเพราะใช้น้ำหนัก ของตัวเอง เลยมันก็เป็นคล้ายๆไฮดรอลิกอะคล้ายๆไฮดรอลิก คล้ายไฮดรอลิกเวลาลง เวลาขึ้นเวลาลง
แค่นี้แหละ